เมื่อวานนี้ครับผมก็ใช้โทรศัพท์อยู่ปกตินะครับ แล้วก็จะมีฟีดขึ้นมาหน้าจอครับ มันมีอันนึงน่าสนใจครับ เหมาะที่จะเอามาพูดให้ผู้ชมได้ฟังครับเผื่อใครเจอนะครับผมในเรื่องของหมุนเงินไม่ทันตัวช่วยมาแล้วนะครับผมผลิตภัณฑ์สินเชื่อพร้อมโปรพิเศษนะครับ สมัครได้ผ่าน MAKE ครับ สามารถคลิกได้ โอ้ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงสินเชื่อเงินด่วนจาก MAKE ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลองมาฟังกันในคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์สินเชื่อจาก MAKE ครับเขาจะเป็นยังไงนะครับ มีโปรอะไรหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ อย่างแรกนะครับ คุณจะต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับ Make by KBank ครับผมหน้าตาอย่างนี้นะครับอ่ะของผมมีนานแล้วครับผมก็คือผมคลิกเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับนะก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับพอใส่รหัสพินแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้ากลางของ Make หน้าตาอย่างนี้นะครับ
หน้านี้นะครับนี่เป็นหน้ากลางนะครับผมจะเห็นได้ว่านี่เลยมีคำว่ารวมสินเชื่อกู้ง่ายอนุมัติไวสมัครได้ที่ Make นะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับมันเป็นยังไงกันแน่พอคลิกเข้าไปนะครับจะเห็นหน้านี้เลยครับหมุนเงินไม่ทันน้อง Make ส่งตัวช่วยมาให้แล้วนะครับรายละเอียดคือรวมสินเชื่อกู้ง่ายอนุมัติไว รู้ผลไวสุด 15 นาที สมัครได้แล้วที่ Make นะครับสำหรับผู้ที่มีเงินเดือนนะครับหรือผู้ที่เดินบัญชีกับ KBank 7 เดือนขึ้นไปไม่น่าจะใช้เอกสารนะครับตัวนี้นะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอัตราดอกเบี้ย 18% ถึง 25% ต่อปีนะครับตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นมั้งตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน 68 ถึง 30 มิถุนายน 68 นี้นะครับน้องเมฆขอแนะนำผลิตภัณฑ์สินเชื่อสมัครง่ายอนุมัติไวนะครับมีอะไรบ้างตัวแรกนะครับก็คือสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ช่วยได้นะครับผ่อนนานสูงสุด 60 เดือนวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับผ่อนสบายแสนละ 2,900 บาทต่อเดือนนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆสมัครผ่าน K Plus ผลอนุมัติไวสุด 15 นาทีไม่ต้องใช้เอกสารสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนเดินผ่าน KBank 7 เดือนขึ้นไปนะครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับส่วนตัวที่ 2 ที่เขาแนะนำก็จะเป็นบัตรเงินด่วน Express Cash นะครับพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับพนักงานประจำที่ยังไม่เคยมีบัตรเงินด่วน Express Cash เนี่ยหรือเคยมีแต่ยกเลิกไปแล้วมากกว่า 6 เดือนนะครับเขาบอกว่ากดโอนรูดฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 30 วัน โปรนี้นะครับใครยังไม่มีบัตรเขาบอกให้สมัครได้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาถึง 30 มิถุนายน 68 นี้นะครับสมัครง่ายๆผ่าน K Plus รู้ผลอนุมัติไวสุด 15 นาทีไม่ต้องใช้เอกสารนะครับต้องเป็นลูกค้าใหม่ผู้มีรายได้ประจำเท่านั้นเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดและต้องเป็นผู้ที่มีเงินเดือนนะครับบัญชีเงินเดือนเดินผ่าน KBank 7 เดือนขึ้นไปนะครับที่มีโอกาสได้รู้ผลไวสุด 15 นาทีแล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารครับสมมุติเรากดปุ่มสมัครสินเชื่อเข้าไปดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้านี้ครับ มี 2 ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะครับมันก็คือผลิตภัณฑ์บัตรเงินด่วน Express Cash ของกสิกรไทยนี่เองนะครับเขาค่ายเดียวกับ Make นี่เองนะครับลักษณะคุณลักษณะของมันนะครับมันก็จะเหมือนกับบัตรกดเงินสดนะครับซึ่งสามารถผ่อนนานสูงสุด 36 เดือน วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ จ่ายคืนน้อย 5% หรือ 500 บาทขึ้นไปนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะเงินก้อนทันใจนะครับ เติมเต็มทุกความต้องการก็คือสินเชื่อเงินด่วน Express Loan นะครับ ตัวนี้เป็น Loan นะ เมื่อกี้เป็น Cash Express Loan นะครับก้อนนี้ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 60 เดือน วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ Express Cash กันนะครับ ว่ามันเหมือนเดิมหรือมีอะไรแตกต่างไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกสิ่งควรรู้ก่อนสมัครนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ย 18-25% ต่อปีเข้าใจแล้ว ก็จะโดดมาที่หน้านี้นะครับ ยังไม่เข้าไปที่ K Plus นะครับผมกดเงินสดฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 30 วัน รู้ผลอนุมัติไวสุด 15 นาทีนะครับ รายได้โอ้เดี๋ยว รายได้ 17,000 บาทสมัครได้เลยนะครับ โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ ถัดมาวงเงินบัตรไม่พอก็ขอเพิ่มได้ทำง่ายๆผ่าน K Plus นะครับอ่ะเลื่อนลงมาดูข้างล่างดีกว่า ไหนคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เงินเดือนอ่ะเมื่อกี้บอก 17,000 พอเลื่อนลงมานะครับเขาบอกว่าบัตรเงินด่วน Express Cash บัตรกดเงินสดตัวนี้เนี่ยคุณสามารถกดเงินสดก็ได้ โอนเงินสดก็ได้ผ่อนสินค้าก็ได้นะครับ สมัครออนไลน์ผ่าน K Plus นะครับ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ สมัครได้ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ รู้ผลอนุมัติไวสุด 15 นาที ดอกเบี้ยถูกนะครับ แล้วก็เพิ่มเงินถาวรได้ดูคุณสมบัติกันหน่อยนะครับ คุณสมบัติแบ่งเป็นผู้มีรายได้ประจำกับเจ้าของกิจการนะครับ โอ้โห ผู้มีรายได้ประจำเนี่ยแบ่งช่วงอายุตามนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณอายุ 20-50 ปีเนี่ยรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป หรือถ้าคุณอายุ 20 ปีถึง 60 ปี ก็คือในแกป 50-60 ปีเนี่ยจะต้องมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับต่อมาต้องมีอายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับสามารถรวมที่ทำงานเดิมได้นะครับ สมมุติว่าที่ทำงานเดิม 4 เดือน มาบวกกับที่ทำงานใหม่อีก 2 เดือน แต่ต้องติดกันนะครับ อันนี้เขาบอกสามารถสมัครได้ครับ ถัดมามีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านที่ทำงาน แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเดบนะครับ หรือภาระหนี้ต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารเขากำหนดนะครับ และสุดท้ายไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใด ๆ นะครับ ถัดมามาดูเจ้าของกิจการกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้ไม่แยกอายุนะครับ อายุ 20-60 ปีนะครับ สัญชาติไทย รายได้นะครับ ก้อนเดียวเลย 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเจ้าของกิจการอย่างนี้นะครับ ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ หรือทะเบียนการค้ามาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านที่ทำงานหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็มี debt หรือภาระหนี้ต่อเดือนไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารเขากำหนด และสุดท้ายเหมือนกันเลย ไม่มีประวัติผิดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใด ๆ หรือยี่ห้ออื่นๆนั่นเองนะครับผม แล้วมาดูเอกสารกันนะครับ เขาใช้อะไรบ้างแบ่งเป็นรายได้ประจำกับเจ้าของกิจการนะครับ ของรายได้ประจำใช้อะไรบ้าง ใช้บัตรประชาชนหรือบัตรข้าราชการก็ได้ หรือบัตรรัฐวิสาหกิจ แต่2อย่างหลังเนี่ยต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับ แต่ถ้าใช้บัตรประชาชนไม่ต้องแนบทะเบียนบ้านนะครับ ในส่วนของเอกสารรายได้นะครับ ใช้สำเนาสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดคู่กับ statement นะครับย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แสดงถึงเงินเดือนเข้าบัญชีนะครับ หรือจะใช้อันนี้ก็ได้ บางคนไม่มีสลิปเงินเดือนก็ให้ใช้หนังสือรับรองเงินเดือน ซึ่งที่ออกมาแล้วไม่เกิน 30 วันนะครับ คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนครับผม ส่วนกรณีนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยกรณีที่เงินเดือนเนี่ยน้อยกว่าเกณฑ์ที่รายได้กำหนดสมมติพนักงานประจำต้องการ 15,000 น้อยกว่า 15,000 ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ เพื่อบวกให้รายได้มากขึ้นได้ก็คือสามารถใช้เอกสารสำเนาสลิปโบนัสนะครับ อายุไม่เกิน 12 เดือนคู่กับ statement นะครับ ยื่นประกอบเป็นเอกสารรายได้เพิ่มเติมได้ มาดูเจ้าของกิจการกันบ้างนะครับ โอ้โห มีหลายกรณีเลย แบ่งเป็นหลายกรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นกรณีบุคคลธรรมดาไม่จดทะเบียนพาณิชย์นะ แต่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะอันนี้น่าจะง่ายสุดหลายคนนะครับ อาจจะจดแค่ VAT นะครับ ไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ก็สามารถสมัครได้นะครับมันง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ใช้อะไรใช้สำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ส่วนเอกสารรายได้นี่เลย ใช้สำเนาใบภาษีนะครับภพ20 นี้เองนะครับ ซึ่งจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมาแล้ว 1 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แต่กรณีถ้าคุณเดินกสิกรเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องยื่นนะครับ หรือถ้าไม่มีเลยก็ใช้สำเนาภพ30 ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วข้อนี้ผมว่าหลายคนน่าจะมี statement นะครับผม ส่วนถัดมากรณีที่เป็นเจ้าของกิจการกรณีบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนพาณิชย์หลายคนก็จดทะเบียนพาณิชย์ขึ้นมานะครับ ก็คือร้านค้าต่างๆ นี่เองนะครับ ก็ใช้สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ก็ต่างกับเมื่อกี้ก็คือใช้สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์แทนนี่เองนะครับ ถ้าคุณขยายใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ คุณเป็นบริษัท กรณีจดทะเบียนในนามนิติบุคคลนะครับ ก็คือใช้สำเนาบัตรประชาชน เอกสารแสดงรายได้ก็เปลี่ยนจากเมื่อกี้เปลี่ยนมาเป็นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนะครับ คู่กับสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วนอกนั้นก็ใช้เหมือนตอนแรกนะครับ และสุดท้ายนะครับกรณีนะครับถ้าเป็นสเกลกลางๆ กรณีจดทะเบียนในนามห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลนะครับ ก็ยังสมัครได้ใช้ตัวนี้ครับบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ แต่เพิ่มเติมคือสำเนาใบคำขอจดทะเบียน หรือหนังสือจัดตั้งคณะบุคคลนะครับ โอ้โห แล้วเอกสารรายได้ใช้อะไรบ้างนะครับ เอกสารรายได้ใช้สำเนาหนังสือจัดตั้งคณะบุคคล หรือสำเนาคำขอจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ หรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลกรณีจดทะเบียนนะครับ แล้วนอกนั้นก็ใช้เหมือนกันก็คือ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับผม และนี่ก็เป็นรายละเอียดของสินเชื่อบัตรเงินด่วน Express Cash นะครับ จะใน Make by KBank หรืออะไรก็ตามก็ต้องไปสมัครในแอป K Plus อยู่ดีนะครับผม อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เขาแนะนำไว้ก็เป็นเงินก้อนทันใจ Express Cash นะครับ มาดูกันสิมันต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับถัดมาตัวที่ 2 แล้วนะ Express Cash มนุษย์เงินเดือนอยากลดภาระก็สมัครเงินด่วน Express Loan ก็ได้นะครับ มาดูคุณสมบัติผู้กู้กันเลยดีกว่าของตัวนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นผู้มีรายได้ประจำกับเจ้าของกิจการนะครับ นี่เปปเปอร์ดูแล้วนะครับตืดตืดตืดโอเค เหมือนกับ Express Cash เลยนะครับ ก็คือ 20-60 ปี 15,000 แล้วก็อายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ นอกนั้นเหมือนกัน ถัดมาเจ้าของกิจการนะครับเอาอายุ 20-60 ปีสัญชาติไทย รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกนั้นเหมือนกันครับ จดทะเบียนพาณิชย์ หรือการค้ามาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ แล้วมาดูเอกสารการสมัครกัน อันนี้เขาพิมพ์ผิดนะ ต้องเป็นเอกสารการสมัคร อันนี้ยังเป็นคุณสมบัติผู้สมัครอยู่เลยนะครับ โอเค เอกสารการสมัครแบ่งเป็น 2 เรื่องนะครับ รายได้ประจำกับเจ้าของกิจการนะครับ ไหนเปปเปอร์ดูหน่อย โอเค ผมดูแล้วใช้เหมือนกันเลยครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ต่างกันที่ลักษณะผลิตภัณฑ์ที่คุณจะสมัครนะครับ คุณต้องการใช้แบบบัตรกดเงินสด หรือใช้แบบเงินก้อนโอนเข้าครั้งเดียวเลย อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ยังไงอย่าลืมนะครับ คิดก่อนกู้กู้เท่าที่จะเป็นและชำระคืนไหวอย่างที่ช่องเราเตือนกันบ่อยๆ ประจำนะครับ เกณฑ์รายได้ในการสมัครสินเชื่อ 2 ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ารายได้เราไม่ถึงนะครับ แล้วเรามีโบนัสนะ เราสามารถเอาโบนัสเนี่ยมาเฉลี่ยต่อเดือนแล้วตบเข้าไปในรายได้หลักต่อเดือนของเรานะครับ และถ้าถึงเกณฑ์เราก็สามารถยื่นกู้ได้ครับ นี่แหละครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เขาเอา 15,000 เราแค่ 14,000 แต่เรามีโบนัสก็คิดว่าเราไม่ถึง จริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องเอาโบนัสมาหาร 12 แล้วบวกเข้าไปกับฐานเงินเดือนของเราลองดูนะครับและนี่ก็เป็นสินเชื่อที่เขาแนะนำจากแอป Make นะครับ มันก็คือสินเชื่อตัวเดิมหน้าเดิมนี่เองนะครับ Express Loan แล้วก็ Express Cash นะครับ จาก KBank ซึ่งสมัครได้ในแอปอะไรแอปนี้ครับ แอป K Plus ตัวนี้นี่เองนะครับผม
เป็นยังไงนะบ้างครับ 2 สินเชื่อที่ทางแอป Make by KBank เขาแนะนำไว้นะครับ โอ้หลายคนอาจจะบอกมันก็เดิมๆนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมก็เอามาให้ทุกคนรู้นะครับเผื่อทุกคนเห็นข้อความว่าเอ้ยมันมีสินเชื่อในแอป Make ด้วยเหรอเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราเอามาให้ผู้ชมทราบกันอีกนะครับ